สวัสดีกลับมาต้อนรับทุกคนอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปชมกระบะที่หลายคนรอคอย กับ Toyota Hilux Travo รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาที่ทรงพลังและหรูหราที่สุดเท่าที่เคยมีมา ใครที่ชอบกระบะเท่ๆดุดันสมรรถนะล้ำๆบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Hilux Travo ใหม่ต้องบอกว่า Toyota ปรับโฉมให้มีความสปอร์ตและแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ ตัดด้วยลายดำด้านและแถบโครเมียม เสริมความโดดเด่นด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ daylight ทรงสปอร์ต ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายคมเข้มให้ความรู้สึกบึกบึน ส่วนกันชนหน้ามีช่องดักลมขนาดใหญ่เพิ่มความเท่และช่วยในเรื่องแอโรไดนามิก ด้านข้างตัวรถดีไซน์เน้นความแข็งแรงพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้วด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED ลายใหม่แบบ 3D ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัย ภายในห้องโดยสารของ Hilux Travo ใหม่ต้องยอมรับว่าโตโยต้ายกระดับความหรูหราไปอีกขั้นเบาะหนังแท้ตัดด้วยด้ายแดงดีไซน์สปอร์ต พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape ที่จับถนัดมือหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม แผงคอนโซลและประตูตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch เพิ่มความหรูหรา ส่วนเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บ และยังมีช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วย ในด้านสมรรถนะ Hilux Travo ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบปรับอัตโนมัติ ช่วยให้ขับได้ดีทั้งบนถนนเรียบและทางออฟโรด ระบบช่วงล่างใหม่ปรับปรุงให้เกาะถนนดีขึ้น และให้ความนุ่มนวลมากกว่ารุ่นเดิม พร้อมระบบเบรก ABS EBD และระบบควบคุมการทรงตัวแบบ VSC ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ในส่วนของเทคโนโลยีและระบบช่วยเหลือการขับขี่ Hilux Travo ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถสะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะกับทุกสไตล์การขับ และที่หลายคนอยากรู้ที่สุดคือเรื่องของราคา Hilux Travo รุ่นใหม่เปิดตัวในไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 1,20,000 บาทสำหรับรุ่นขับ 2 และรุ่นท็อปขับ 4 อยู่ที่ประมาณ 1,350,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ สรุปแล้ว Toyota Hilux Travo ใหม่คือกระบะที่รวมทั้งความเท่ความแรงและความหรูไว้ในคันเดียวเหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานในชีวิตประจำวัน และคนที่ชอบลุยในทุกเส้นทาง ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน นี่อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับ Toyota Hilux Travo รุ่นใหม่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ